ย่างเนื้ออีกแล้ว มาจะทุกคนจะทำซอสเห็ดกันนะคะ อันนี้เนย อันนี้กระเทียม ซอสเห็ดกินกับเนื้อย่างนะคะทุกคน แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะ สไตล์ไผสไตล์มันแต่สายยายาเฮ็ดแบบง่ายๆจ้ะทุกคน อันนี้หอมนะคะ หอม แล้วก็อันนี้เห็ดมันปูเด้อจ้ะ นี่เห็ดมันปู ก็สิตอนซอยหั่นเป็นชิ้นน้อยๆ หรือว่ายืนถ้าบ้านเฮาเมืองไทยนะ เอาเห็ดอันอื่นเฮ็ดก็ได้จ้ะ ก็เฮ็ดคือๆกันนี่แหละ แต่เฮาใส่ครีมนะ ใส่ครีมใส่เนยนะจ้ะทุกคน ถ้ามีนมก็ผสมนมใส่จักหน่อยหนึ่ง มันดอกใหญ่ เห็ดมันปู แต่เห็ดมันปูเนี่ยมันหอมนะทุกคน มันหอม มันเป็นกลิ่นของเอกลักษณ์ของมันอ่ะ มันเข้ากันกับเนื้อย่างอัน บาร์บีคิวอย่างประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน สวีเดนเขานิยมกินเนาะ แล้วก็สิใส่อัน อันนี้เป็นขนอเห็ดนะจ๊ะทุกคน มันเป็นรสชาติของมันโดยเฉพาะ ส่วนเห็ดเนี่ยเราก็สิใส่ตื้มลงไปอีกจ้ะ อันเนื้อก็กำลังย่างอยู่ข้างนอกจ้ะทุกคน แล้วก็หัวมันเราก็อัน สเต็กคือกันนะแต่สเต็กหัวมันคือกัน ก็จะเติมน้ำใส่จักหน่อย พอให้อันพอให้ขนอมันน่ะนะละลายจ้ะทุกคน สิค้างไปจั่งซี้เนาะ แล้วก็จั่งสิใส่ครีมอีกเนาะจ้ะทุกคน เห็ดนี่พ่อบ้านเรามักกินแต่ได้เห็ดอันมันปูจ้ะแต่ว่าเห็ดแนวอื่นนี่เราบ่กินเลยเด้ เห็ดผึ้งเห็ดหยังกะยาที่ฝรั่งเขานิยมเห็ดอันเห็ดผึ้งหวานฝรั่ง คนอื่นเขาเจ้าก็กินอยู่จ้ะเห็ดผึ้งหวานเขาเจ้าก็มาสเต็กกินกับอัน เนื้อย่างก็แซ่บคือกันเห็ดผึ้งหวานนะขาใหญ่ๆนั่นนะ เราก็เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะทุกคน พอย่างไปจั่งซี้แล้วเนาะจ้ะทุกคน เราก็สิใส่อันนี้ลงไป ใส่พริกไทยลงไปนำจ้ะ ในนี่ก็หม้อนี่ก็เป็นเนยนะจ้ะเนยอยู่หน่อยหนึ่ง ก็ใส่ลงไปนี่ แล้วเราก็จะใส่ครีมลงไปนะคะ อ๋อลืมเอานี่ออก เห็นบ่ทุกคน กินกับเนื้อนะคะกินกับอัน สเต็กเนื้อ อัน ย่างบาร์บีคิว มื้อนี้พ่อบ้านย่างบาร์บีคิว เป็นแบบนี้จะซอสเห็ดนะคะกินกับเนื้อบาร์บีคิว เนื้อย่าง สเต็กหัวมันนะคะทุกคน ตอนเริ่มทำก็ไม่ได้เอาทำให้ดู สเต็กหัวมันกินกับ เนื้อสเต็กก็ได้จ้ะ